คือไลฟ์สไตล์เฮียก็จะค่อนข้างวุ่นวายของเฮียเนี่ยทำ25 สาขาทั่วประเทศเฮียมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วยตำแหน่งทางสังคมนะเฮียก็เป็นสมาชิกหอการค้าจังหวัดรถยนต์ก็เป็นคณะกรรมการสมาคมรถยนต์มือสองประเทศไทยต่อเฮียยากเหลือเกินโดนกันหมดไม่กะให้กูได้พักผ่อนนะอ่ะนั่งก่อนนะครับขอสายเฮียได้เลยนะโทรเบอร์ร้านน้องมานั่งอยู่เฮียก็อยู่ข้างบนนะครับบอกรบกวนคุยกับเฮียหน่อยมีเรื่องมีธุระจะคุยด้วยไม่ได้ยากนะครับขอสายได้แต่เฮียคุยเนี่ยเฮียขอคุยถ้าลูกค้าโทรหากูเนี่ยถ้าทะเลาะกับเซลล์พี่โทรมาเลยพี่เซลล์บริการช้ารบกวนดูให้หน่อยถ้ามันช้าจริงนะไม่ใช่ว่าเอกสารเพิ่งมาจองวันที่1เอกสารมาวันที่10วันที่11จะเอารถนี่แม่งก็ไม่ได้ช้าที่เซลล์นะช้าที่ลูกค้านะพี่ถามสายผมได้แต่ถ้าพี่โทรหาผมและพี่บอกเฮียมีดีแม็กไหมมีวีโก้ไหมมีแจ๊สไหมพี่มาซื้อรถเนี่ยผมรบกวนพี่โทรหาเซลล์เพราะพี่จะให้ผมขายรถอีกเนี่ยผมก็ไม่ไหวแล้วเดือนนึงผมขายรถเดือนนึง400-500 คันแล้วผมจะมีเซลล์ไว้ทำไมแต่ถ้ามีเรื่องต้องคุยเฮียเซลล์ตรงไหนเรามีไลน์ add ส่วนตัวในบริษัทพี่ก็ทักไลน์ add เข้ามาได้เลยเซลล์ทุกคนที่ปล่อยรถนะผมจะให้เข้าโปรแกรมตามอะไรร้องเรียนพนักงานทุจริตอะไรเงี้ยพี่ทักมาได้เลยได้ทั้งหมดในไลน์ผมก็อ่านอยู่เพราะไลน์เป็นไลน์ OA ผมก็อ่านได้ถ้าติดตรงไหนพี่ทักมาได้แต่ถ้าจะคุยกับผมพี่โทรพี่ขอคุยกับผมได้เลยนะไม่ได้ยากนะครับโทรเสร็จก็บอกขอสายเฮียหน่อยเบอร์เนี่ยโทรศัพท์อยู่ข้างล่างเฮียนั่งอยู่ข้างบนง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวเซลล์มันก็เอาขึ้นไปให้เฮียรับโทรศัพท์หน่อยแต่มันไม่ใช่ว่าการยากนะครับเซลล์ที่มันมาหาเฮียแล้วถ้าแม่งเป็นเรื่องไร้สาระเช่นลูกค้าขอส่วนลดอย่างเงี้ยลูกค้าขอนู่นขอนี่ลูกค้ามาถามเฮียเฮียมีวีออสกี่คันอะไรเงี้ยเซลล์เขาจะต้องถามว่ามีเรื่องอะไรกับเฮียหรือเปล่าของเฮียเนี่ยทำ25 สาขาทั่วประเทศหน้าที่เฮียก็ต้องมอนิเตอร์เด็กจะไม่ค่อยว่างนะครับมอนิเตอร์เด็ก2นะครับเฮียมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับมีบ้านเช่าอยู่ที่ชลบุรีด้วยนะครับ12 ไร่แม่ก็ไปปลูกอยู่เฮียซื้อตึกปล่อยเช่าด้วยมีอีกหลายๆอย่างนะครับที่เฮียทำนะครับแล้วก็ในตำแหน่งทางสังคมนะใช้คำนี้เลยว่าเฮียก็เป็นสมาชิกหอการค้าจังหวัดบางทีก็ไปกับหอการค้าไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะไปเยี่ยมหอการค้าจังหวัดอื่นรถยนต์ก็เป็นคณะกรรมการสมาคมรถยนต์มือสองประเทศไทยนะครับก็ไปร่วมประชุมกับธนาคารอะไรเงี้ยบางวันเฮียก็ประชุมทั้งวันนะครับแล้วก็ในจังหวัดนะครับเฮียก็เป็นแบบสมาชิกชมรมรถยนต์มือสองในจังหวัดด้วยสมุทรสาครด้วยมันก็มีกินแชร์กินเหล้ากันมีอะไรอย่างเงี้ยคือไลฟ์สไตล์เฮียก็จะค่อนข้างวุ่นวายบางทีถ้าเรื่องมันไม่เยอะมากเนี่ยก็พี่ก็จบกับเซลล์แต่ถ้าอยากจะร้องเรียนเซลล์นะครับอะไรเนี่ยพี่ก็ขอสายผมได้บ้านเขียวก็ add เลยหรือถ้าบ้านเขียวก็ add เสร็จแล้วก็บอกว่ารบกวนคุยกับเฮียหน่อยเพราะเฮียก็อ่านมันเป็นไลน์ OA ไงเฮียเป็นแอดมินได้ทุกคนเฮียเป็นแอดมินอยู่แล้วถ้าบอกขอคุยกับเฮียหน่อยเฮียก็เข้าไปอ่าน